แนวทางสู้คดียักยอกทรัพย์อย่างไรให้ศาลยกฟ้องนะครับ วันนี้นะครับทนายเจก็ไปฟังคำพิพากษานะของศาลชั้นต้นนะในศาลแขวงนนทบุรีนะครับในคดีที่เป็นทนายให้จำเลยนะครับรับเป็นทนายให้จำเลยสู้คดียักยอกทรัพย์นะครับทุนทรัพย์สองล้านบาทนะครับผลปรากฏว่าวันนี้ศาลพิพากษายกฟ้องนะครับ ถ้าใครที่ตามช่องทนายเจมานะครับก็จะ ทราบว่านะครับผมไปสู้คดีหนึ่งนะครับเป็นคดียักยอกทรัพย์เป็นการซื้อขายสินค้ากันนะครับแล้วปรากฏว่า มันมีการขาดทุนทางธุรกิจนะครับผลนะฮะก็คือพอขาดทุนแล้วเนี่ยทำให้เราไม่สามารถเก็บเงินจากลูกค้านะแล้วไม่สามารถไปคืนเจ้าของเงินได้นะครับโอเคแหละนะครับว่ามันมีหนี้ที่เราจะต้องไปคืนทางเจ้าหนี้อยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็ใจร้อนเนาะเขาจะเอาเลยนะครับไม่ให้โอกาสไม่ให้ระยะเวลาเลยนะประมาณเดือนเดียวหลังจากที่ไม่จ่ายเนี่ยก็มาซัดคดียักยอกเลยนะเออทั้งทั้งที่มีการซื้อขายสินค้ากันเนี่ยเอาเงินมาลงทุนแล้วคืนผลกำไรคืนต้นเงินไปเป็นระยะเวลาประมาณสองปีกว่าแล้วนะ ทำกำไรให้เขาเนี่ยโอ้ยเป็นล้านสองล้านแล้วนะครับแต่ว่าพอเข้าเดือนสุดท้ายเนี่ยก่อนฟ้องเนี่ยที่พอเราไม่จ่ายปุ๊บเนี่ยกลับไม่ให้โอกาสกันเลยนะในการที่จะไปหาเงินไม่พอนะครับแถมยังโพสต์ด่าอีกนะ คดีนี้เนี่ยฟ้องมาเป็นคดียักยอกทรัพย์ทุนทรัพย์สองล้านนะครับทนายเจสอบข้อเท็จจริงจากทางลูกความดูแล้วนะครับก็ พบว่านะครับเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับไม่เข้ากรณียักยอกทรัพย์นะเขาต้องไปฟ้องแพ่งเอาไม่ใช่มาเอาคดีอาญามาบีบนะครับทีนี้แล้วนะครับการที่ถูกฟ้องมาเป็นคดีอาญานะครับก็ต้องตัดสินใจครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับเพราะว่าการถูกฟ้องคดีอาญามาเนี่ยนะครับหนทางที่จะสามารถดำเนินการได้ในคดีอาญาในกรณีที่ตกเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยถูกฟ้องต่อศาลหรือแจ้งความก็ตามนะครับหนึ่งคือเจรจาไกล่เกลี่ยนะขอผ่อนชำระขอคืนเงินกันไปนะครับสองสู้คดีนะครับสามก็คือรับสารภาพนะครับซึ่งลูกความทนายเจนะครับก็เลือกข้อสองนะครับก็คือสู้คดีนะฮะ ไม่รับไม่ไกล่เกลี่ยด้วยนะครับนะก็สู้คดีกันไปนะครับก็ไปให้เขาไปฟ้องแพ่งเอาถ้ากรณีที่ชนะคดีหรือศาลยกฟ้องมานะครับ คือพอสอบข้อเท็จจริงดูดูแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่ามันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งผมก็เลยทำคำแถลงข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ศาลควรสั่งว่าคดีไม่มีมูลเข้าไปนะตามมาตรา หนึ่งหกห้าทับสอง นะครับ ข้อกฎหมายข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ยื่นต่อศาลไปนะครับมีทั้งข้อกฎหมายแนวฎีกานะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นลักษณะของการที่เอาเงินมาฝากแล้วก็แบ่งกันลงทุนนะครับไม่ใช่ว่าเรา เป็นตัวแทนของเขานะครับเงินที่ให้มาเนี่ยนะครับก็เป็นเงินที่เราเอาไปลงทุนจริงๆนะครับแล้วก็ตามเก็บไม่ได้จริงๆนะครับเป็นกรณีผิดสัญญาทางแพ่งนะก็สู้ไปประมาณนี้นะแล้วว่าวันไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยก็สู้คดีเต็มที่นะครับมาวันนี้นะครับศาลมีคำพิพากษานะครับ ยกฟ้องนะครับนะส่วนเขาจะอุทธรณ์หรืออะไรยังไงต่อก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งยกสองนะครับแต่ถ้าใครที่ถูกแจ้งความหรือถูกฟ้องมาลักษณะอย่างนี้นะครับก็ถ้าจะสู้คดีนะครับท่านก็ควรจะต้องมีพยานหลักฐานนะเก็บกันเอาไว้นะจำให้ดีนะครับไปเอาเงินคนอื่นมานะครับมันมีโอกาสที่จะถูกฟ้องถูกแจ้งความคดีอาญาทั้งนั้นแหละแต่ถ้าท่านเก็บพยานหลักฐานเอาไว้ดีนะครับ ท่านจะรอดคุกได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากทางทนายเจนะครับถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ